โครงการ AIA Vitality นะครับมีส่วนช่วยสร้างแรงจูงใจให้เราได้ดูแลสุขภาพอย่างต่อเนื่องนะครับ
วันนี้ดีใจมากค่ะที่ได้มางานแคมป์ของ Vitality กิจกรรมสมบูรณ์แบบมากอะค่ะ สนุกมาก
Vitality นะครับเป็นโปรแกรมที่ช่วยให้ตัวผมเองดูแลสุขภาพที่ดีแล้วนะครับยังทำให้เราเนี่ยได้รับสิทธิประโยชน์อื่นๆ เพิ่มขึ้นด้วยครับ
ก็ตลอดเวลาที่พี่จินอยู่กับ Vitality มา 8 ปีเนี่ย2ปีแรกเราไม่เก็บคะแนนเราก็ไม่รู้สึกอะไรเนาะแต่ว่าตั้งแต่วันที่รู้เนี่ยน้ำหนักผม 84 ครับ ตอนนี้ผมเหลือแค่ 62 เพราะว่า Vitality มันเหมือนจิตวิทยาให้เราดูแลตัวเอง Vitality ดีต่อทุกคนครับ Health Span แน่นอนครับ
คือจริงๆอ่ะมันควรไปด้วยกันทั้ง wealth ทั้ง health นะคะ แต่ว่าถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยต่อให้คุณรวยขนาดไหนอ่ะในวันนั้น แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ดูแลสุขภาพคุณมาเลยอ่ะบางทีเงินก็ไม่สามารถยื้อยุดฉุดกระชากร่างกายของคุณได้ เพราะฉะนั้นจะว่าถ้าวันนี้เราสร้างทั้งสองสิ่งไปด้วยกันได้ มันจะดีที่สุดชีวิตคนเรามันต้องไปด้วยกัน มันไม่จำเป็นต้องเลือก ยิ่งคุณมี wealth ที่ดี health คุณก็จะสามารถสร้างได้ง่ายขึ้น
คนส่วนมากออกกำลังกายเพื่อมีรูปร่างที่ดี แต่จริงๆแล้วการออกกำลังกายคือออกกำลังกายเพื่อให้สุขภาพดีจำเป็นต้องเข้าฟิตเนสไหมไม่จำเป็น เพราะด้วยปัจจัยต่างๆ ที่เราไม่สามารถทำได้ บางคนอยากจะไปฟิตเนสแต่เวลาไม่มี
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็กลายเป็นว่าไม่ออกกำลังกายไปเลยแบบนี้มันก็ไม่ถูกต้องนะครับ
ถูกต้องค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เราจะมีสุขภาพที่ดีรูปร่างที่ดีได้เนี่ย เราแค่ต้องขยับร่างกายมากขึ้นด้วยวิธีอะไรก็ตาม
ครับ
คือสิ่ง
ค่ะ
อืม
ที่อยากจะบอกก็คือว่าทุกคนรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าการออกกำลังกายดียังไงนะครับ
ใช่
อา
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย mindset มันจะเกิดขึ้นได้ก็คือการมีสภาพแวดล้อมที่มันเกื้อหนุนกับเรา เรามีแอปพลิเคชัน เรามีโปรแกรมมีสิ่งต่างที่ AIA Vitality เนี่ยหยิบยื่นให้กับเราเนี่ยแน่นอนมันก็จะช่วยเกื้อหนุนให้เราสามารถทำได้ดีขึ้น
ครับ อา
ก็วันนี้นะคะก็ขอบคุณนะคะ คุณหมอเจี๊ยบนะคะ แล้วก็โค้ชมิกที่มาในคอนเซปต์ปรับความคิดเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น Rethink Healthy นะคะกับ AIA Vitality วันนี้ก็ฝากนะคะ AIA Vitality นะคะ เราอยากให้ทุกคนสุขภาพดีในแบบของคุณเองค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ